การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนต้อนรับการมาเยือนของราชประชา เอฟ ซี นะครับวันนี้รับหน้าที่ เข้าสู่สัญญาณนับถอยหลังครับก่อนที่จะเริ่มชี้ชะตาครับว่าจะเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์หรือว่าทีมที่หนีตกชั้นจะได้สามแต้มครับ เกมเริ่มครับ สาดยาวขึ้นมาลูกนี้ โดนลำพูนดักไว้ได้แล้วเปิดขนานเส้นขึ้นมาให้ ขึ้นเกมมา รณยศโดนโอ้โหเสียบลูกนี้เข้าบอลหนักครับ เป็น Kittiphong Buathong แล้วเหมือนราชประชาจะเล่นเร็วทันทีนะครับแต่ว่าย้อนกลับมาดูจังหวะนี้
ขึ้นนำจนได้สองประตูต่อศูนย์เอาละครับไปทางซ้ายครับ
เข้าแล้ว
ก็โดนสกัดออกไปได้นะครับกิติพงศ์ ธรรมยุทธพยายามจะเปิดเข้าในนะครับแต่ว่า กิติพงศ์นี้ก็ ตาไว้ครับสกัดไว้ได้
ลำพูนไปได้นะครับราชประชา ต้องหาจุดเปลี่ยนให้เจอครับ แต่มาอีกแล้วแล้วเกี่ยวมาลูกนี้อ้อมหลังแล้วตาม แต่ลูกนี้ยอนกีซองโดนอัดร่วงลงไปแต่ว่าเป็นการเข้าบอลนะครับของกิติพงศ์ยังได้ทุ่มครับ
แม่ถ้า ราชาตีไข่แตกตีตื้นขึ้นมาสักหนึ่งประตู
ชาจะโต้กลับ เลียงจี้เข้าหากิติพงศ์แล้ว โดนขวางร่วงลงไปครับยังได้เป็นฟรีคิกครับ
กิติพงศ์ครับคือไม่ไม่ปะทะนะครับยืนขวางไว้เฉยๆครับ ให้ให้ยอนกิซองเนี่ยเข้ามาชนเองครับแล้วก็ยอนกิซองนี่ครับ เรียกฟาวได้เลยครับแต่ยอนกิซองนี่ก็พยายามจะ โยกหลบแล้วนะครับ แต่จังหวะมัน
มาทางด้านซ้ายให้ยอนกีซองยังทันอยู่ครับตามมาเก็บไปได้ โดนกับกิติพงศ์พาหนีออกมาก่อนแต่ว่าได้
กับราชประชา
ต้องดูกันครับว่าธนินจะสามารถทดแทนพรชาพรชาจี้เข้าหาแล้วผ่านมาได้แล้วหักเข้ามาตรงกลางแล้วบอลยังไม่ไปไหนยิงลูกนี้ยอดรักแต่ว่าบอลยังไปติดลำพูนไม่ได้นะครับแล้วโดนแย่งกลับไปอีกแล้ว สิบเอ็ดนาทีสุดท้ายเท่านั้นนะครับตอนนี้ยังห่างกันสองนะครับ
ยังเข้าเดิมอยู่นะครับช่องว่างหวังว่าคงไม่เป็นอะไรที่มันเยอะมากไปจนเสียโอกาสในการรับใช้ทีมชาตินะครับซีเกม
ทาเลสแตะหลบมาได้ครับ คืนกลับมาคอนตะคี พรชาโมสกัดมาได้ หนุนมาอีกทีนึงเหมือนจะ ทำลายเวลาไปเลยครับไม่ได้หวังผลว่าจะลุ้นทำประตูแล้วครับจังหวะนี้
Kittiphong นะครับก็อย่างที่บอกครับเตะทิ้งไปก่อนเลยครับให้มาตั้งเล่นกันใหม่
ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห แต่ว่าผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันไปเลยครับไม่ได้แถมลูกเตะมุมให้กับราชประชาเป็นอันว่าลำพูนวอริเออร์ครับเอาชนะราชประชา
<laughs>
เอฟ ซี ไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
ครับก็ได้ประตูในครึ่งเวลาแรกนะครับจากมองมองลวินในนาทีที่สิบแปดนะครับ